สวัสดีจ้า พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนจ้า สวัสดีพี่น้องผู้เข้ามาชมคลิปเบิ่งคลิปของป้าแอ๋วเนาะจ้า ช่องนี้คือช่องบ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลจ้า มาถ่ายคลิปบรรยากาศตอนเช้าอยู่ฟาร์มหมูจ้าพี่น้อง อากาศยังเย็นยังหนาวอยู่จ้า แต่ว่าใบยางร่วงหล่นเบิดแล้ว ยามกลางวันก็สิแดดร้อนแหน่จักหน่อย คอกหมู พู้นใบยางร่วงแล้วจ้ะพี่น้อง บรรยากาศสวนยางป้าแอ๋ว เริ่มดูแห้งแล้งเนาะ พู้นใบยางแห้งกลแล้วเหลือแต่กิ่ง จะมาถ่ายคลิป ไอ้ พาพี่น้องไปเบิ่งลูกหมูสามสายเนาะ ที่ป้าแอ๋วผสมมีสายป่า เหมยซาน แล้วก็ดูร็อกเนาะจ้ะ เป็นลูกหมูสามสาย หน้าตาสิเป็นแบบใด การผสมพันธุ์รอบนี้สามสายนี่ อ่า คุณภาพลูกหมูถือว่าโอเคดีหลายจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งลูกหมูสามสายเนาะจ้ะ ป่าบวกเหมยซานบวกดูร็อก ตะวันกำลังจะขึ้นนะพี่น้อง มาถ่ายแต่เช้าๆ นี่ล่ะจ้ะลูกหมูที่ป้าแอ๋วผสมสามสาย ในแม่หนึ่งก็จะมีหลายสีเนาะจ้ะ มีเทิงไอ้ลายป่าแตงไทยสีดำ ลายป่าแตงไทยสีขาว แล้วก็จะออกดูร็อกสีแดง แล้วก็มีเป็นขาวเนาะจ้ะ ขาวจุดดำนี่ ลักษณะหมูเป็นลักษณะที่ว่า อ่า อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีเนาะจ้ะ เลี้ยงใหญ่ไว กล้ามเนื้อเขาใหญ่อะนะ แล้วก็เป็นหมูสุขภาพดีเนาะจ้ะ เป็นตาทนทานต่อโรคอยู่ เพราะว่าเขาบ่ค่อยเป็นหยังนะ เริ่มฝึกกินอาหารแล้วตอนนี้ กินอาหารเก่งแล้ว อายุได้ยี่สิบห้าวัน เบิ่งความคึกคักของเขาพู้น ดูล็อกน้อย มีอั่นออกสีแดงตัวหนึ่ง ตอนนี้ป้าแอ๋วกำลังเตรียม เอ่อ แม่พันธุ์สาวเนาะจ้ะ สิผลิตลูกหมูสามสายอีกอยู่ประมาณสามแม่เนาะ สิผลิตสายพันธุ์ใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง รู้สึกว่าสายพันธุ์นี้สิเป็นสามสายบวกกันนี่ มันให้ลูกหมูตัวใหญ่นะจ้ะ แล้วก็เป็นลูกหมูที่มีลักษณะดี ตัวอ้วนตัวกลมก้นใหญ่เนาะจ้ะ กล้ามเนื้อขาใหญ่ เป็นหมูหูตั้งหน้าสั้นเนาะจ้ะ มาถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเบิ่ง เพื่อว่าพี่น้องผู้เลี้ยงหมูนำกันอยาก อ่า นำพวกสายพันธุ์พวกนี้มาเลี้ยงเนาะจ้ะ สำหรับการผลิตลูกหมูขาย คุณภาพลูกหมูสำคัญเนาะจ้ะ สุขภาพดีเลี้ยงใหญ่ไว ไขมันน้อยเนาะจ้ะ การตลาดต้องการ คนเลี้ยงหมูก็ต้อง อ่า คิดหาสายพันธุ์เนาะจ้ะ ผสมไปผสมมาก็ได้ลูกหมูที่มีลักษณะดีอยู่เนาะ ก็เลยมาถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเบิ่ง นี่ล่ะจ้ะ ป้าแอ๋วซูมเบิ่งให้ใกล้ ซูมเบิ่งให้เบิ่งใกล้ใกล้ อันนี้เป็นลูกหมูแม่สาว เบิ่งติพี่น้องเบิ่งโตเพิ่น ลำโตเพิ่น อายุได้ยี่สิบห้าวัน เป็นหมูที่กล้ามเนื้อขาใหญ่ คันก้น บางตัวก็จะมีหูปลายหักนิดนึงคือดูล็อกนะจ๊ะพี่น้อง บางตัวก็เป็นหูตั้ง เพราะว่าแม่พันธุ์ของป้าแอ๋วนั่นเป็นสายป่าผสมเหมยซาน แต่ว่าพ่อพันธุ์นี่เป็นป่าผสมดูล็อกเนาะ ที่ป้าแอ๋วเอามาใส่ผสมพันธุ์กันแล้วให้มันได้สายนี้นะ จมูกนี่แข็งแรงแรง ดินแข็งแข็งก็ดูดได้ นี่ตัวนี้ป้าแอ๋วว่าจะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์อยู่เป็นตัวแม่ ไปเลี้ยงขุนให้เพิ่นเป็นแม่พันธุ์แล้วก็เดี๋ยวก็หาสายพันธุ์ อ่า ป่าดูร็อกมาผสมอีก ตัวนี้คือกันว่าสิเอาไว้เป็นแม่พันธุ์พี่น้องนี่ เพราะว่าป้าแอ๋วบ่ทันมีสายพันธุ์สามสายนะแม่พันธุ์น่ะ ก็เลยจะเก็บไว้ มีแต่ตัวอ้วนๆตุปุกติปิกอยู่พี่น้อง กำลังเป็นตาฮัก อันนี้คือแม่พันธุ์เนาะจ้ะ นี่แม่พันธุ์ที่ป้าแอ๋วเตรียมไว้แม่พันธุ์สาว อายุเพิ่นได้หกเดือนแล้วจ้ะ เป็นสายป่าผสมเหมยซาน แต่ว่าเป็นป่าเผือกเนาะ ป้าแอ๋วจะเก็บเพิ่นไว้เป็นแม่พันธุ์ เอาไปผสมกับพ่อพันธุ์สายดูร็อกกับป่า นี่จ้ะ เพื่อว่าผลิตสายพันธุ์ใหม่ๆเนาะจ้ะ ถ้าได้ลูกหมูสายพันธุ์ดีเราก็ อ่า เลี้ยงใหญ่ไว ตลาดต้องการเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกสองตัวที่ป้าแอ๋วไอ้คัดไว้ นี่จ้ะ นี่ก็สองตัวแต่ว่าเป็นสีดำ อายุเพิ่นจะได้เจ็ดเดือนแล้วนี่ ตัวนี้มีอาการเป็นสัดแล้วนี่ ตัวที่ป้าแอ๋วถ่ายอยู่ในคลิปนี่ เดี๋ยวตอนสายๆจะให้ลุงมาเปิดให้เพิ่นผสมพันธุ์กันกับพ่อพันธุ์พู้นอยู่เทิงพู้น พ่อพันธุ์ที่เป็นสายป่าดูร็อกเนาะจ้ะ ไอ้จุดเนาะ ชื่อเพิ่นป้าแอ๋วตั้งชื่อเพิ่นว่าไอ้จุดนั่นพ่อพันธุ์ตัวนั้น นี่ก็เป็นสายป่าผสมเหมยซานคือกันเนาะจ้ะ ที่ป้าแอ๋วคัดไว้ แต่ว่าคัดไว้อยู่สี่ตัวอยู่ แล้วลูกค้ามาขอแบ่งไปนำสองตัวเลยเหลือสองตัว ตอนนี้อายุเพิ่นครบเจ็ดเดือนแล้ว แต่ว่าตัวนี้มีอาการเป็นสัดก่อน ก็เลยสิผสมพันธุ์ ปล่อยผสมพันธุ์ก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งพ่อพันธุ์ทางพู้น เป็นสายป่าผสมดูร็อก ที่จะเอามาเป็นสายพันธุ์ใหม่เนาะจ้ะ ผลิตลูกหมูในฟาร์ม นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง พ่อพันธุ์สายพันธุ์ป่ากับดูร็อกเนาะจ้ะ เอามาจากที่อื่นหม้องอื่นเนาะ เอามาเป็นพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มรุ่นใหม่เนาะจ้ะ ก็สิบ่ค่อยชัดปานใดเพราะว่าแสงแดดยามมื้อเช้ามันส่องทางนี้ป้าแอ๋วถ่ายย้อนแสง เพิ่นก็จะออกลักษณะแผงคอป่าอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าผิวขนเพิ่นจะเป็นสีออก อ่า แดงแดงน้ำตาลคือดูร็อกเนาะจ้ะ หูก็จะมาหักปลายคือดูร็อกอยู่ เนี่ย เพราะว่าแม่พันธุ์เพิ่นหั้นเป็นป่าผสมเหมยซานเนาะจ้ะ แต่ว่าไอ้เจ้าของเก่าเพิ่นเอา อ่า เชื้อดูร็อกเนาะจ้ะผสมเทียม เอาเชื้อดูร็อกผสมเทียม ก็เลยได้ลูกหมูตัวนี้มาเนาะ ไปเอาไปเอานำเพิ่นมา ไอ้มาเป็นพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มรุ่นใหม่สายใหม่เนาะจ้ะ มาผสมกับแม่หมูสาวของป้าแอ๋ว เพราะว่าเห็น อ่า ผสมกับแม่แรกที่ถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งนี่ หมูสามสายนี่รู้สึกว่าลักษณะลูกหมูมันดีเนาะจ้ะ นี่แหละจ้ะพี่น้องแม่เพิ่นนี่ แม่ท้อง แม่สาวท้องแรกได้ลูกหมูหกตัวที่เคยทำคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งในคลิปก่อนๆเนาะจ้ะ ลูกหมูเพิ่นอายุได้ยี่สิบห้ามื้อแล้วนี่ แต่ว่า อั่น อ่า ร่างกายเพิ่นเนาะจ้ะอ้วนท้วนสมบูรณ์น้ำหนักเกือบส่ำหมูหนึ่งเดือนกว่าๆสำหรับ อ่า เป็นรุ่นก่อนๆที่ป้าแอ๋วผลิตมาเนาะจ้ะ ถือว่าคุณภาพลูกหมูดีอยู่ ก็เลยมาถ่ายคลิปลงให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาจบคลิปส่ำนี้เนาะจ้ะ เว้าก็ติดๆขัดๆอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวจั่งใดคลิปหน้าจะมาถ่ายคลิปหยังลงให้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอขอบคุณเด้อจ้าสำหรับ เอฟ ซี ทุกการติดตาม แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ผู้กดติดตามใหม่เนาะจ้า ติดตามเบิ่งคลิปนำกันมาตลอดเนาะ สนใจการเลี้ยงหมูสายพันธุ์พื้นบ้านเนาะพี่น้อง กดติดตามไว้จ้า ช่องบ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลจ้า ก็จะได้เบิ่งคลิปใหม่ๆนำกันไปเรื่อยๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำเนาะจ้า ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ป้าแอ๋วคนทำคลิป เฮ็ดคลิปถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า เฮ็ดคลิปแบบบ้านๆจ้ะพี่น้อง มีแต่โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวจ้ะป้าแอ๋วเฮ็ดคลิปลงให้เบิ่งนี่ บ่ได้มีอุปกรณ์อิหยังเสริมหลายดอกจ้ะ ถ่ายคลิปแบบบ้านๆลงให้เบิ่งเนาะ อ่า พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง โชคดีมีความสุขทุกผู้ทุกคนจ้า โอ้ย สวัสดีจ้า คลิปก็บ่ค่อยชัดเจน